สวัสดีค่ะ วันนี้อลิอันซ์อยุธยาจัดงาน Family Day ที่ SEALIFEBangkok อากาศร้อนๆแบบนี้ เราก็หาที่เย็นๆ ให้ลูกค้าครอบครัวของลูกค้า ได้มีโอกาสมาใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน SEALIFEBangkok ก็มีโซนใหม่ โซนแมงกะพรุน จริงๆ พัดเข้าไปดูมาแล้ว สวยงามแล้วก็เชื่อว่าเด็กๆ แล้วก็ครอบครัวน่าจะมีความสุขกันในวันนี้ เพราะว่ามีสัตว์น้ำมากมายเลย มีความรู้ที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ แล้วก็ได้รู้สึกผู้ใหญ่เองก็รู้สึก relax ด้วยระหว่างที่เดินเข้าไปนะคะ เย็นสบายค่ะ ก็ใช้เวลาได้เรื่อยๆ อยู่ได้ตลอด แต่ถ้าเกิดสมมติออกแล้วก็คือเข้าไม่ได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วอลิอันซ์อยุธยาจัด Family Day ทุกปี ปีละครั้งนะคะ แล้วก็เป็นช่วงปิดเทอม เราอยากที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์แล้วก็เวลาให้กับครอบครัว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีกิจกรรม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย พาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมกันได้ ในหนึ่งวันนี้พัดว่าเราเอาเด็กออกจากเกม ออกจากมือถือออกจาก iPad เราก็ได้ใช้เวลาร่วมกันจริงๆ พัดว่าอันนี้คือเวลาคุณภาพที่ทุกวันนี้น่าจะหายากขึ้นทุกวันนะคะ อยากให้ทุกคนใช้เวลาตัวเป็นๆน่ะนะคะ ได้พูดได้คุย ได้มีปฏิสัมพันธ์ได้กอดนะคะ กับลูกๆหลานๆนะคะ ก็ก็นั่นคือความตั้งใจของอลิอันซ์อยุธยาค่ะ วันนี้เราก็น่าจะขายบัตรไปได้เป็นพันใบเลยค่ะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาที่อลิอันซ์อยุธยาจัดงานนั้นเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่เรื่องของบัตร เรามี Lucky Draw เรามีของรางวัลมากมาย แล้วก็วันนี้มีจับรางวัลนะคะเอ่อหนึ่งบัตรได้ลงเรือสองคนนะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยเขามีเหมือนกับอ่างอ่ะ มีมีเรือแล้วก็ลงไปแล้วก็สามารถเห็นปลาระดับใกล้ชิดนะคะ ก็น่าสนใจทีเดียวเลยค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครยังไม่เคยมา SEALIFEBangkok ประชาสัมพันธ์นะคะ เขาทำได้ดีค่ะ หวังว่าวันนี้ทุกคนที่เป็นลูกค้าอลิอันซ์อยุธยานั้นจะสนุกสนานไปกับ Family Day ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ